นะครับผมเจอพวกดูไว้ครับ
เฮ้ยเจอแล้วนี่ไง
เดี๋ยว
พ่อเลี้ยงสวัสดีครับใจเย็นพ่อเลี้ยงสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหใช่ปัญหาคือรีบควักของเลยนะ
พวกมึงมาที่กูใจหายวะ
พ่อเลี้ยงสวัสดีครับ
มันเป็นแก๊งกูแตกไอ้เหี้ยแก๊งกูแตกเกิดการแย่งเมียกัน
อ้าว
เอาเบ็ดตกปลาตีเลย
โอ้โหนี่ แป๊บนึงดิน้อง
อ้าว อุ๊ยหักเรียบร้อย
ไม่หัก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 
ทำอะไรอ่ะ
ติดไว้ก็ดี
อ๋อเผื่อ
yes
แล้วเราก็ทำให้มีปัญหา เราก็ทำให้กังวลอีก
พี่แค่ติดไว้ก่อน
ไปเบิกรถปะ
เบิกรถเบิกรถข้างบน
เออ
ระวังไฟอะไรระวังไฟอะไร
อยู่ไหมเนี่ย
พี่ว่าเราจะอยู่แหละเดี๋ยวพี่ค่อยโทร พี่อยากขับหาก่อน
ได้เหรออันนี้ขับแล้วนะ
เออ
โดนปะเนี่ย ไปเร็ว
อ้าว สงสัยรถถูกตัดออกไปแล้วแน่เลยผมว่ารถน่าจะมันน่าจะอาสาผ้าได้เอาออกไปแล้ววะ ต้องไปคันนี้วะ อาสาผ้าออกไปแล้ว น้องชายต้องไปคันนี้ไปคันนี้ไปคันนี้
คันไหน
พระเจ้าสวัสดีครับ
วันนี้สบายดี
สบายดีครับเนี่ยมาหาโดยเฉพาะเด็กคิดถึง
คิดถึงเหมือนกัน จบ
ครับผมกันนะครับ
ไปหาลุงมาไป
ว่าแต่ลุงอยู่ไหนครับพระเจ้าเจอปะเจอลุง
ผมไม่รู้เหมือนกันผมเพิ่งไปสัมภาษณ์มาเนี่ย
ใช่เหรอ
สัมภาษณ์ใครนะ
เขาได้ข่าวว่าเขาน่าจะหนีตำรวจอยู่ละ
อ้าวจริงเหรอ
ใช่ใช่ลองไปถามตำรวจ
โอเคโอเคโอเค
ใช่ใช่ นี่
อุ้ย
กี่เนี่ยถามแจ็คกี้เห็นไหมแน่
ไอ้แจ็คกี้แจ็คกี้
แจ็คกี้
แจ็คกี้
ได้ใจเย็น
วิ่งหนี
ไอ้แจ็คกี้
แจ็คกี้
ไอ้สัตว์ไม่คุยก่อนเหรอ
แจ็คกี้ขึ้นรถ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 
โอ้ยขึ้นรถเถอะ
ขึ้นรถไปไหน
เดี๋ยวโทรหาลูกก่อนได้ไหม
เออขึ้นรถแล้ว
ก็ขึ้นรถมาคุยบนรถไม่ได้หรือไง
ขึ้นรถแล้วโทรหาลุง
จะพาไปหรือเปล่า
ถามไปหน่อย โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
ขึ้นรถมาเร็ว
คนเราอะ
เร็วเร็ว
ไอ้สัตว์คนเราไม่แทงคอเพื่อนหรอกมึงนี่นะ
ดู
ขึ้นรถมาเร็วเร็วเร็วสาระสาระเร็วขึ้นมา
เร็วโทรหาลุงดิถามลุง
ใจง่าย
ได้ตัวแจ็คกี้แล้ว
เฮ้ยได้ตัวแค่เลยเหรอ
ลาเล่น
เป็นคนใจง่ายด้วยเด็ก
ลุงอ่ะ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 
โทรหาให้แป๊บ
โอเค
ไม่ต้องบอกนะว่าอยู่กับเฮียเฉินนะ
เออไม่ต้องบอกว่าแจ็คกี้ถาม
ไปกระดาษครับ
กระลาดไหนกระลาดนี่เหรอ
กระดาษใช่ครับแถวนี้แหละน่าอยู่ข้างหน้า
ไม่มีนี่มีเหรอไม่มี
แกหนีตำรวจมาเมื่อกี้
เอาเหรอเอาแกปลอมตัวอยู่แน่เลย
ไปรอข้างหน้าดิเฮีย
พี่กำลังคิดอยู่ว่าจะปลอมตัวไปแกล้งลุง
อ้าวแล้วสรุปเรายังไงเนี่ย
ไม่ก็จะมา คุยนี่แหละไม่ได้อะไรก็มาเคลียร์เรื่องให้มันแบบว่าเราจะได้ไม่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่โอเค
จบ
ลุงไก่ไหนไปลุงไก่ก่อน
ไม่ทันแล้วร้านเสื้อผ้าแล้ว ผมต้องรวมด้วย
อ้าว
เป็นภาพนึงมือใช่บังคับร่วม
ก็
เป็นสภาพเดี๋ยวนี้เลย
ว่าใหม่เหรอว่าใหม่วะมีว่า
4 ทุ่มครึ่งอ่ะ ใช่ใช่โคตรนัวเลย
ว่าใหม่ไม่ถึง
อ้าวเฮียกันไม่ทันกันรีบไปหาก่อนดีกว่าไปเร็วเดี๋ยวลุงเข้าวอลไปก่อน ขึ้น
เอานะด้วยความคิดถึงโอ้โหเตะไม่ทัน
นี่ก็เอานะเฮ้ยนั่นพ่อเลี้ยงนี่
นะนั่นไงนะ
เนี่ย นะครับผมเจอพวกดูไว้ครับ
เฮ้ยเจอแล้วนี่ไง
เดี๋ยว
พ่อเลี้ยงสวัสดีครับใจเย็นพ่อเลี้ยงสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหใช่ปัญหาคือรีบควักของเลยนะ
มาที่กูใจหายวะ
พ่อเลี้ยงสวัสดีครับ
มันเป็นแก๊งแตกไอ้เหี้ยแก๊งแตกเกิดการแย่งเมียกัน
อ้าว
เอาเบ็ดตกปลาตีเลย
โอ้โหนี่โอ้นี่แก๊งว่าเลี้ยงแย่งแฟนกันเลยเหรอครับ
เออ
สวัสดีครับคุณพี่นะอาเฉิ
โอ้โหไอ้แหม
ไอ้เหี้ยมึงมามึงใจกูหาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้เฉินมึงเชื่อไหม
พ่อเลี้ยงนี่แหละครับครับ
ไอ้เหี้ยใจกูเหลือแต่ตะตุ่มมาอยู่ตะตุ่มเดียวกูเห็นมาไอ้เหี้ยไม่มีอาวุธปืนหมด
เห็นควักขึ้นมาเร็วเลยนะพอเห็นแล้ว
ไอ้สัตว์ดีนะ
แล้วประเด็นไอ้แจ็คกี้มันตะโกนมาด้วยดูไว้ว่า
เออ
ไอ้เหี้ย
นี่เดี๋ยวจะกลับไปแกล้งลุงอยู่ครับเดี๋ยวไปหาลุงอยู่เหมือนกันครับ
ไปกระทืบมัน
ได้แล้วผมให้ลุงตกใจ
เขาอยู่ตรงกลางถนน
ไปกระทืบ
ไป
แจ็คกี้มาดิขึ้นมาเร็ว
แจ็คกี้ไปเร็ว
ไปกระทืบไอ้เฉินไปกระทืบมันหลอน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 
เขาอยู่ไหนพ่อเลี้ยงเจอไหมเขาอยู่ไหน
ตรงนั้นกลางถนนยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะยืนอยู่
โอเคแล้วผมไปผมเปิดยิงเลยผมเปิดยิงเลย
ยิงป่ะเฮีย
เนี่ยครับ
แป๊บนึงไทยประดิษฐ์แป๊บนึงการพลาด ดอกเนี้ยเน้นๆให้ลุง
เอาเฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงโทนี่เจอแล้วเอาก่อนเลย
เอ้ยกูเอง
เจอแล้วโทนี่เอาเลย โอกาสดีแล้ว ลาเลยครับลุงสวัสดีครับ ลุงสวัสดีครับเมื่อกี้ผมโผล่ไปหาพ่อเลี้ยงไอ้แจ็คกี้บอกนี่ผมเจอดูไว้แล้วผมลงรถพ่อเลี้ยงรีบคว้าของอย่างเร็วเลย ลุกขึ้นรถเลยครับ มาหาลุงเลยนะครับลุกขึ้นรถเร็ว
เฮ้ยไป
แจ็คกี้ขึ้นรถ
ไปกิวอไปเปลี่ยน
เห็นบอกได้ข่าวว่ามีวอลใหม่อยู่นี่ครับ
สัตว์เลยกูเกือบโดนคาตีนแล้วไอ้เหี้ยว่าผมจะเล่นกูคาตีน
ไม่ครับมาหาลุงมาพ่อเลี้ยงเลย
ใจลงเป็นตะตุ่มเลยสัตว์
แล้วลุงไปแต่งตัวสีเนี้ย
ไอ้สัตว์กูไอ้เหี้ยกูไม่รู้ว่าไอ้เฉินกับโทนี่มันขับมาใกล้ๆปุ๊บไอ้เหี้ยควักหาของไม่เจออะ
รีบถือแฉลงพอลงจากรถถือแฉลงเลย
ไอ้เหี้ยกูว่าโดนคาตีนแล้วไอ้เหี้ยอะไรกันเนี่ย
กูคิดว่าโดนแล้วไอ้เหี้ยเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยอะไรกูแล้ว
มาหาคิดถึงครับคิดถึง
คิดถึงเหมือนกันคิดถึงเหมือนกัน
ได้ข่าวมีวอลใหม่ก็เดี๋ยวสงสัยต้องไปลงวอลใหม่กับพ่อเลี้ยงกับลุงแล้ว
จบสักทีนะ จบสักทีนะ
ใช่ครับ
ขอบคุณนะลูกรัก ขอบคุณนะลูกรัก ไม่งั้นพ่อแย่แน่เลยโดนทุกวันพ่อปวดหัวลูกรักโพสอะไรพ่อโดนตลอดเลย ตอนแรกเรียกพี่หลังๆเรียกไอ้เหี้ย อ่านฟีดปุ๊บพ่อสะดุ้งแล้วไอ้เหี้ยเอาอีกแล้ว กูเลยบอกอะไร ลูกไม่ต้องขอโทษพ่อลูกห้ามที่เต็มที่ที่สุดแล้วพ่อรู้
ครับก็เลยจะโผล่มาหาลุงมาหาพ่อเลี้ยงกันแหละครับ
ใจกูอยู่
ดีแล้วที่มันจบจะได้มันไม่ต้องปวดหัวครับไม่ต้องปวดหัว
ปวดหัว
นะครับที่วันนี้ได้กลับมาเล่นวอลด้วยครับ
อันเนี้ยปวดหัวกันหนักกว่าเดิมอีกไอ้เหี้ยแก๊งกูแย่งเมียกันเองเนี่ย
เดี๋ยวนี้ล้ำหน้าขนาดแย่งเมียกันเองแล้วอ่ะ
กูไม่รู้เนี่ยกูเคลียร์ปัญหาให้พวกมันเนี่ย
โคตรล้ำหน้าล้ำหน้าจัด
โอ้ยปวดหัวเลยเนี่ย
อ้าวแล้วใครกับใครแย่งเมียกันนะ
ผักชี กับจีซัด
โอ้โห
มินไม่สังเกตอ่ะ
ไอ้เหี้ยเฉือนคมสัตว์
แล้วคือคนไหนอ่ะคนไหนคือคนไหนครับชื่อ ผู้หญิงที่เขาแย่งอ่ะ
หนูมาลีใช่ไหม
โอ้โห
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 ได้ข่าวว่าจีจีบก่อน
มาแล้วมาแล้วเขาคิดถึงอาเฉินอยู่พี่จี
ใช่ครับไหนไหนจีจี้อยู่ไหนมันไม่ได้ใส่ชุดแบบเดิมแล้วเหรอ ทำไมแก๊งเตอร์เปลี่ยนเป็นชุดนี้หมดเลยเหรอครับชุดใหม่เหรอ
เพราะว่าโดนเปลี่ยนเรื่องวอไง
อ๋อ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวจีจี้ตกใจใช่ไหมผมเจอแล้วผมจะแกล้งวิ่งไปตีมันตกใจ
วิ่งขาโก้
เพราะวิ่งมีตกใจแน่
เรามา อันนี้ใครอ่ะอันนี้ใครใครอ่ะ
โอ้ยโดนดูไว้ต่อยครับ
กับพี่หนูมาลี
เจ้าผักกับหนูมาลีกับเจ้านะเจ้าผักหนูดับนะ
อ่ะหนูมาลีลองเคลียร์มาดิอันคืออะไรยังไงพี่อยากจะรู้เหมือนกันว่าอะไรยังไง
เคลียร์อะไรหรอ
คือเราเป็นแฟนจีซัสไม่ใช่เหรอ อันนี้พูดตรงๆแมนๆเลยพูดตรงๆคุยกันตรงๆไม่มีอะไรอ้อมค้อมเราเป็นแฟนจีซัสไม่ใช่เหรอทำไมจะอยู่กับผักชีได้ยังไงงงฮัลโหล
เจ้านะแป๊บนึงเดี๋ยวให้ผักชีออกเข้าใหม่แล้วเดี๋ยวคุยกันแป๊บนึงนะ
เข้าได้หรอนะ
ฝากอุ้มเฮียนึงนะขอเข้าน้ำแป๊บนึง
ไอ้กูงงแป๊บนึงกูไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้กูเล่นกันดูไว้กูเครียดแล้วนี่เครียดกว่าอีก
มันเกิดอะไรขึ้น
เกิดเรื่องก็เพราะว่ามึงไงไม่ใช่เหรอมาเลย
ไม่มาลีไปทำงานนี่ไงไปกัน4 คนนะไม่ได้ไปส่งคนซะหน่อย
อ๋อคืออะไรยังไง
เดี๋ยว
ต้องถามเจ้าจีอ่ะเจ้าจีเป็นอะไรไม่รู้
หรือมึงจะเอาไอ้โล้นไอ้สัส
โอ้ยโอ้ยนะโอ้โหโธ่เอ้ย
ร้อนแรงดังไฟเผา
ก็มันฝักอ่ะ
นี่ไงหมดดงบอกเลยจังหวะแล้วหมดดง
โอ้ย
ไม่จบไม่สิ้น
โอ้ยอีธานมีตังค์ไหมเนี่ย
ก็แม็กมันห้าวอ่ะไอ้แม็กมันห้าวอ่ะโอ้โหดับเปล่าแล้วมันห้าวอ่ะ
พี่ที่ไปเฉินก่อนเดี๋ยวเขาจะอยู่อย่างนั้นละ
ไอ้พาไปด้วย
ไม่เฉินไม่อยู่เฉินไม่อยู่ไม่ต้องแยกไม่ต้องแยกไม่ต้องแยกเฉินไม่อยู่
มึงสะดุดอะไรเปล่า
อ๋อไอ้เหี้ยกูโดนอ๋อขาหักไอ้สัตว์เลย
วิ่งหนีตายเอ้ยเอาแม็กไปด้วย
อุ้มลุงไปด้วย
เออแจ็คกี้
กูจะไปวอลใหม่แล้วไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ลองวอลใหม่เลยไปพักไปวอลใหม่ที่ไหนอ่ะที่ไหนอ่ะ
ใกล้ๆครับใกล้ๆโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลก่อนเลย
เนี่ยเห็นกระโหลกหัวกระโหลกแดงๆไหม
เขาไม่น่าเห็นนะพี่
อ๋อนึกว่าโทษทีครับเนี่ยข้างขวาเนี่ยครับตรง
พาไปดูก่อนใช่ไหม
เฮ้ย
ตุ๊บไปโรงพยาบาลก่อนจิตใจทำด้วยอะไรโอ๊ย
แค่เบรกไม่อยู่
ให้มันชุบแบบว่าให้โดนคนเดียวอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันนี่โทนี่หว่า
ชุบให้หน่อยครับ
โทนี่เพื่อน
ชุบแล้วก็ฉีดยาใหญ่แล้วก็
ไม่ต้องแยกนะ
เขาไปเบิกยา
ไม่ต้องแยกนะหนูแยก
ถ้าไอ้เฉินไม่ยิงกูหักบอกเลยอีธานเป็นศพแรกสัตว์ตะกี้น่ะ
กำลังจะสาวเลย
อ้าว
พอดียาหมดตัวนี่ใครเนี่ยเฉินกับโทนี่เหรอ
ใช่เพื่อนเฮียไม่อยู่ มึงชุบกูได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้ดิวะ
ใช่เอาดิ skill up บอกว่าช่วงนี้
เอามาเต็ม
เปิดแล้วครับ
โหยแล้วจะวิ่งจากนี้ไปทันปะวะ
เรามีรถ
ผมจะช่วยให้ไวที่สุด
มันอุ้มมันนั่นเอง
เอ้ยมันต้องกดอ่ะมันต้องกดสมัครด้วยเขาอยู่ไหมอ่ะ
อ๋อหอหลักการทีโอเคฉีดต้องฉีดยาป่ะหรือเข้าวอก็ไม่เป็นไร
เข้าวอร์ดเลยก็ได้นะไม่ต้องฉีด
ไป
ต้องฉีดนะโอเค
ไปครับ
ขาหักป่ะลุง
ไม่หัก
เฮีย ผมรู้ว่าเฮียแอบดูอยู่ของเฮียเองอ่ะ เฮียต้องมากดสมัครเลย
ขึ้นรถเปล่า
ขึ้นไม่ได้อุ้มอยู่
โทนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เลือกทีมเลยโคตรนัวครับ
ผมโทรหามันข้างนอกแป๊บนึงครับลุง
แล้วทีมอะไรอ่ะสีขาวป่ะ
ทีมไหนก็ได้ครับ
สีขาว
มี3ทีมซ้ายหน้าแล้วก็ขวา
มาลงสมัครเร็ว โอ้แล้วจะสมัครทันไหมน่ะ ถ้าสมัครไม่ทันก็ไม่ทันโอเคโอเคโอเคขี้อยู่ไม่ทันก็ไม่เป็นไรโอเคเอาได้
เห็นมีให้ขึ้นสมัครนะป่ะ
เห็นมีแดงกับฟ้าแล้วก็ขาว
เอ้ย5 นาที
เฉยไม่มีเห็น
ถ้าลงไม่ทันเดี๋ยวผมรอข้างนอกครับ
ไอ้โทนี่
ครับ
ไอ้แจ็คกี้จะมีอะไรคุยกับมึงอ่ะสดคุยกับมึงอ่ะ
เอาละมึงจะแทงคอกูอีกแล้วเพื่อน มึงเอากู หรือมึงแอบชอบกูเนี่ย เฮ้ยแจ็คกี้
คือเราแอบชอบโทนี่มาตั้งนานแล้วอ่ะ
แจ็คกี้มึงมีหมอน้ำบอดแล้วกูเข้าใจคำนี้ไว้เพื่อน
อันนั้นคือมันเป็นแค่การแสดงอ่ะมันคือมันเฟกอ่ะคือใจจริงๆของเราอ่ะ คือชอบโทนี่มาตั้งนานแล้ว
ไอ้กี้กูต้องบอกลาก่อนโหรูดโอ้ยมันทำใจไม่ได้จริง
คือ
เพื่อนกูเหมือนเดิมเถอะ
ของเรามันอาจจะเป็นไปได้ยากนะแต่มันอาจจะเป็นไปได้แน่ๆแหละเร็วๆนี้
มันเป็นไปไม่ได้เพื่อน มันไม่ได้เป็นไปได้ยากมันเป็นไปไม่ได้โอ้ย
คือ
มึงต่อยแจ็คกี้เหรอเอา
คือเรารักนายนะโทนี่
ไอ้แจ็ค
โอ้รักนายจริงๆเลย
นายมีเวลาว่างมาแต่งงานกับเราไหมล่ะ
แจ็คไม่เอาเพื่อน
เดี๋ยวเราให้ลุงไปสู่ขอได้หรือเปล่า
ลุงครับขอร้องละลุงแทงมาทีลุง ลุงช่วยผมด้วยดิลุง
คือที่เราแทงนายเพราะเราอยากยื้อให้นายอยู่กับเราไงวันนั้น
ไอ้แจ็ค ความรักของเราเป็นไปไม่ได้หรอกเพื่อน
เป็นไปได้สิถ้าเราจะเป็นอ่ะ
ให้มันเป็นเพื่อนกันเถอะเพื่อน ไอ้แจ็คอย่าให้มันเป็นอย่างนี้เลย
เดี๋ยวนี้จริงๆนะเราพูดจริงคือวันนั้นไม่มีใครแทงนายกันแต่ว่าเรา รู้สึกว่าเราชอบนายอ่ะ
ไอ้แจ็ค
อย่าแย้ง
จริงๆ
เริ่มรู้จริงว่าเพื่อนพอดีกว่า
จริงๆนะ
ไอ้เพื่อนพอแล้วไอ้อยากกระซิบข้างหูเดี๋ยวกูต่อยหน้าเลยไอ้แจ็คพอแล้ว ไอ้แจ็คโอ้อยากพูดมึงก่อนไอ้เรื่องที่ทำไปอะ ขอโทษนะเพื่อน มันจะเป็นจริง
ๆเราให้อภัยได้ทุกเรื่องแหละถ้าเป็นโทนี่
ไอ้แจ็คพอแล้วไอ้แจ็คพอแล้ว แจ็คกูชอบเฮียเฉินคนเดียวเพื่อนเรื่องนี้มึงรับรู้ไว้ก็พอ
ไม่เป็นไรเรายอมเป็นมือที่สามก็ได้ถ้าเป็นโทนี่นะ
ไอ้แจ็ค
จริง
พอแล้วเพื่อน
ไปแต่งงานกับเราเถอะเรามีแหวนมาให้ด้วยนะ
แจ็คขอร้องละอย่าเลยกูจะอ้วกแจ็ค พอละไอ้แจ็คโทษทีนะเพื่อนไอ้เรื่องที่ทำไปตอนนั้นขอพูดอันนี้พูดตรงๆพูดก่อนขอโทษที แต่พอมันจบแล้วทุกอย่างก็
เราบอกเราไงว่าเราให้อภัยได้ทุกเรื่องแหละถ้าเป็นโทนี่
เฮ้ยเฮียเอามึงนะเว้ย อ่ะมันไม่อยู่อีกเฮีย
อุ้ย อุ้ย
ไอ้แจ็คโอ้โห
คิดอะไรกับเราวะเนี่ย
มึงก็ยังกดขึ้นมาเนาะไอ้เหี้ยเอ้ย
โชคชะตามันนำพาให้เรามาพบกันนะเห็นไหม
อ้าวไม่
สัตว์บ้าคุย จริงเพื่อนอันนี้ก็เคยคุยกันก็โทษทีตอนนั้น แต่ทุกอย่างอ่ะ
มึงดูไว้เหรอ พวกมึงดูไว้เหรอ
อุ้ยใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะอุ้ยเสียงคุ้นอุ้ยเสียงคุ้นไอ้เหี้ยมึงคิดถึงเฮียกูเหรอเมื่อกี้มาต่อยกูเพราะมึงคิดถึงเฮียกู
ไม่ต้องเขินทำเป็นเดินหนีก็ได้จริงแล้ว
ไอ้แจ็คกูไม่ได้เขินมึงเพื่อน แต่ทุกอย่างอ่ะมันอยู่ตรงนี้ มันมีคำว่าเพื่อนเพื่อน
เขาว่าเรามันอยู่ตรงนี้แหละ
พอแล้วเพื่อน
ตรงนี้โทนี่
แจ็คพอเถอะ กูจะอ้วก
เออว่ะลืม
แจ็ค
ว่าปะ
ไม่เป็นไร ถือว่าเราได้บอกแล้วแหละ
แจ็คกูยอมมาเพื่อน มึงแม่งของจริงว่ะสรุปมึง
มันแหลก
ทุกอย่างที่มึงจีบผู้หญิงให้กูดูตอนหน้า มันคือเรื่องโกหกเหรอวะ ที่มึงเป็นเสือในทุกๆวันนี้มันคือเรื่องโกหกอ้าว